ฉันโดนหลอกเธอบอกกัน
คุณมาก
เธอใจร้าย ลบทุกอย่างที่นึกออกที่มันเคยเกิดขึ้นระหว่างเรา ที่เธอเคยบอกฉันอย่าร้องไห้อยู่ให้ได้ถ้าเธอไม่อยู่ แป๊บหนึ่งแม่โทรตาม อายอกยอก
สวัสดีครับ
นู่น เอา
สวัสดีกล้องกัน
สวัสดีค่ะคุณเข้าตาค่ะ
น้องเข้าใจนะครับ
เฮ้ย นี่อยู่อะไร
ทำอะไร
สวัสดีครับพบกับรายการ
แล้ว
คาบอิสระ
วันนี้
คือรายการคาบอิสระ
คาบอิสระ
ปิ้วปิ้วปิ้ว หน้าตาแบบไม่มั่นใจมากเลยนี่
ทำไมเป็นไรไม่
มันแบบว่ามันเตรียมกันบ้านมาถึงตั้งแต่เมื่อคืนนะ
เอาเกมอะไรเกมอะไรถามพิธีกร
วันนี้เราจะมาให้พี่ทิตร้องเพลงแล้วให้พวกเนี้ยทายแค่นี้เลย
ยากนะ
เพลงที่เตรียมมาให้มัน
เพลงที่เตรียมมาให้เป็นเพลงที่วัยรุ่นสมัยนี้เขาฟัง
กูร้องไม่ได้
ก็มีเนื้อให้
ดูดไหมล่ะ
แต่ร้องแบบกูเลยนะ
พี่จะร้องอะไร
พี่จะร้องกันเรื่องของพี่แล้วเดี๋ยวให้สี่คนนี้ทายใครทายได้เยอะที่สุดคนนั้นชนะ ได้รับเงินรางวัล
ให้รางวัลได้รับเงินรางวัลจากพิทิต
รางวัลจากพิทิต
กูสะสม
ได้ถั่วทีทีไปหนึ่งพวง
กูสะสมไอ้เงินรางวัลจากรายการนี้ได้หลายหมื่น กูจะไปเบิกกับใคร
นู่นไงเบิกใครด้วยนู่นไง เบิกดิ
กูก็ขายของอยู่นะมึง ขายของอยู่ โยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาเดินเชิดเดินเชิด
ก้มต่ำถูกต้องครับผม
เก่งอ่ะ
ยังไม่รู้เลย
เดี๋ยวนะ
จังหวะ
ก้มต่ำโยกซ้ายโยกขวาโยก
ไอ้นี่นางเอกวีเป็นอะไรเป็นเจ้าใช่ไหมลองแบบอยากให้ขึ้นแบบภาพเด็กเอกวีกำลังเต้นแล้วเป็น
แต้วกำลังเต้นอยู่
ตั้งใจร้องทีนี้ต้องตั้งใจ
หนึ่งสองสาม
โยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาโยกไปเดินเดินเซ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 อย่างนี้เหรอ
ดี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 
มึงไม่
cover
รู้เหรอ
ป้ามันรู้ด้วยอันนี้ป้ายไปแล้วหนึ่งคะแนนนะ
เล่นแล้วเหรอ
แล้ว
มันง่ายไป
ทีนี้ต้องตั้งใจทุกเพลง
อ่ะ
พี่ไม่ดี นี่ก็ไม่ได้ดู
สุดท้ายแล้วเธอจะโกหก แต่ลืมบอกกันว่าไม่รัก ฉันโดนหลอกเธอบอกกัน
คุณมาก
เธอใจร้าย ท้ายแล้วเป็นไง
สุดท้ายแล้วรัก
เธอทิ้งตัวฉัน
ไม่ทำนองไม่รู้ชื่อเพลง
ไป แต่อันที่จริง
ไม่ใช่ละ
สุดท้ายแล้วเราไม่โกหกแต่ลืมบอกกันว่าไม่รักชื่อเพลงอะไรวะชื่อเพลงอะไรวะ
ไม่รู้นะ
ร้องไปเรื่อยๆร้องถูกต้องครับผม
สุดท้ายแล้วเธอไม่โกหกแต่ลืมบอกกันว่าไม่รัก
ฝากดวงใจพี่ลอยล่องไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะ ไปถึง
กูมีมือซ้าย
แค่เพียงครั้งหนึ่งหัวใจพี่แทบกระตึงกระตึง ถึงลำพันถึงแม่นวลน้อง อ้าวหนึ่งสอง
น้องดีมครับ
ยังไม่ได้โยกเลย
แก้มน้องนางนั่นแดงกว่าใคร
น้องดีมถูกต้องครับ
เอาพี่ มันยากมากเลยนะนี่
แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จมแทบพัดสุธา
และลบทุกรูปที่มีเธอ ภาพความทรงจำในวันนั้น ลบมันทุกข้อความตั้งแต่วันนั้น ลบทุกอย่างที่นึกออกที่มันเคยเกิดขึ้นระหว่างเรา แม้พยายามเท่าไหร่แต่สุดท้าย
ไม่รู้เลยเหรอ มึงชอบ
มันไม่มีทางลืมใครได้สักคน
กูไม่รู้เลยเนี่ย
เฮ้ยยกเลย
เรานั้น
กูรู้แล้วมึงอย่ามาโกงมึงอย่ามาโกง
มันไม่มีทางลบใครได้สักคน
เมื่อไหร่ให้กูตอบอ่ะกูอึดอัด
เก็บไว้ในหัวใจ ให้ลบดวงดาวทุกดวงหมดฟ้า ลบเรื่องราวที่เคยผ่านมา ลบอะไรก็ตาม
อ่ะ3 2 1ครับ
ลบไม่ได้ใช่ไหมลืมอิงค์วรันธร
ถูกต้องครับผม
แค่นี้มันก็
นิ้วเป็นไรนิ้วเป็นไร
ไม่มีทางลืมใครสักคนถ้าหากว่าเรานั้นยังรัก
ที่เธอเคยบอกฉันอย่าร้องไห้อยู่ให้ได้ถ้าเธอไม่อยู่โปรดรับรู้ เธอยังอยู่ในใจ
โอ้ยาก ไม่ยาก
ที่เธอเคยบอกฉัน อย่าร้องไห้ อย่าขอโทษที่ทำไม่ได้ที่วาดไว้ด้วยกัน โอ้โอ้
สุดยอด
เอาจบแล้วเอาอีกไหมเอาอีกไหม
คุณผู้ชมพร้อมนะฮะ
พร้อมครับ
ยกครับ
อุ้ยกระตุกอะ
วาดไว้พวกที่ไลออน
ถูกต้องครับผม
ไม่อยากยกแล้วอ่ะ
นี่
วาดไว้ตรงไหนวาดไว้ตรงไหน
ที่วาดไว้ด้วยกัน
ที่เธอเคยบอกฉันอย่าร้องไห้
แป๊บหนึ่งแม่โทรมาอ่ะหยอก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 ขับรถเดี๋ยวโทรกลับนะเอ๊ะหยอกหยอกเหนื่อยมากไปนอนก่อนนะ ชอบปะล่ะ แป๊บหนึ่งพ่อโทรมานะอ่ะหยอกหยอกหยอกเดี๋ยวนะ เดี๋ยวโทรกลับนะหยอกหยอกคงต้องไปนอนก่อนล่ะสนใจกันบ้างไหมจ๊ะ
ลองร้องเป็นแบบ ลูกทุ่งลูก
ลูกทุ่งลูกทุ่ง
ตายแล้ว แป๊บหนึ่ง แม่โทรตาม หยอกหยอก ขับรถเดียวโทรกลับหยอกหยอกหยอกหน่อยเป็นไร เหนื่อยมากไป นอนก่อนนะอาล้อเล่น ชอบปะละ
เหมือนลิเกเลยลิเก
แป๊บหนึ่งพ่อโทรตามอายอกหยอก
เต็ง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 
เอา
ตอบครับตอบครับ
ไม่ทันอ่ะ
น้องฝ้าย
หยอกหยอก
หยอกหยอกถูกต้องครับผม
มันก็บอกอยู่แล้วอ่ะ
แป๊บนึงแม่โทรตามอ่ะหยอกหยอกขับรถเดี๋ยวโทรกลับนะหยอกหยอกเหนื่อยมากไปนอนก่อนละ
จากวันนั้น ฉันเหลือเนื้อเอาไว้ดู เธอเอาไปจนฉันไม่เหลืออะไร อีกแล้ว
กูรู้ละ กูรู้แล้ว
เก็บไว้
จากวันนั้นไงที่เธอได้ไป
อยากเก็บเอาไปสู่ กับน้องไม้ไผ่ จากวันนั้น ฉันเหลือเนื้อไว้ดู เอาไป จนฉันไม่เหลืออะไรอีกแล้ว โอ้ และจากวันนั้น
พอแล้วพอแล้วชอบไหมตอนนี้ชอบ พร้อมไหมฮะ
อะไรวะมีเนื้อด้วย
พร้อมไหมฮะยกครับ
ของยังกูอ่ะ
เพลงอะไร
เนื้อของฉัน
เนื้อของฉันถูกต้องครับ
โอ้โหมันทำกันได้
ไอ้เหี้ยจากวันนั้น
แล้วบอกคิวริเบิร์ดอีเวอีเว กูก็จากวันนั้น
เหนือได้หวะไม่ตอนแรกคิดว่าพี่จะร้องเล่นในเรื่องเหนือดุอะไรคิดว่าร้องเล่น
กินเบิร์ดถูก
จากวันนั้น ฉันเลือนเอาไว้ดูเธอไป
อยากเป็นแฟนแต่ได้แค่เพื่อนคุย มันจะเกินไปปู
เกินไปปูเลย
เป็นให้เธอได้ทุกอย่างแล้ว เธอไม่เคยมีฉันบ้างเลยหรือเธอ อยากเป็นแฟนแต่ได้แค่เพื่อนกันเฮ้ยมันจะเก็บไปไหม มันจะเกินไปไหม มันอยากจะถามได้แค่เพื่อนเท่านั้นก็เกินปุ้ยมุยปุ้ยมุย
ตอบครับน้องเกม
ไอ้นี่มันคืออะไรอ่ะ
อะไรนะ
เกินปุยมุย
ถูกต้องครับผม
ยกไม่ทันเลย
อยากเป็นแฟนแต่ได้แค่เพื่อนคุย เฮ้ยมันจะเกินปุยมุย
เพลงนี้มันจะขึ้นแบบรู้เลยนะ เพราะทุกเพลงอ่ะมันก็มีท่อนฮุกท่อนสร้อยเพื่อบอกชื่อเพลงอยู่แล้ว
เอาท่อน verse ก่อนเข้า hook อ่ะ
ดาวยังไม่มืดมิด พระอาทิตย์ยังคงส่องแสงลมทะเลยังคงพัดแรงฟันยังแกล้งร้องไห้ไม่เป็นอย่าไปหา ใคร ให้เปลืองหัวใจ อย่าไปคิด อย่าไปฝัน
เคยฟัง
หามันเลยคำปลอบใจ
คำปลอบใจ
อย่าไปคิด อย่าไปฝัน หามันเลยความจริงใจ เมื่อโลกยังคงหมุนไป อย่าใส่ใจเลยสิ่งอื่นใด ขอจงก้าวเดินต่อไปให้ถึงจุดหมายที่เราใฝ่ฝัน อย่าไปคิด
อย่าไปคิด
เอา
ของใครเอาของใครต่อ
เพลงเขา
ให้ตอบทีละคนเลย
เพลงเขาดังนะที่เขาร้อง ที่เขาชอบใช้เสียง
โอ้ย
ลำเอียงนี่เราอ่ะเห็นเป็นผู้หญิงแล้วก็ใบใหญ่
แล้วมาหีเขาก็รู้ดิ
เอ้า
ยังไม่มืดมิด พระอาทิตย์ยังคงส่องแสง
เอ้ยร้องเพลงแบบร้องเพลงปิดรายการให้หน่อยเหมือนร้องเพลงปิดรายการวันนี้หนึ่งแบบ
แต่งเพลงปิดรายการขั้นสลาย ฝากกดไลค์อะไร
ไม่เอาทำนองกุดจุมนะ
แล้วมันจะไปยังไงวะ ฝากคาบอิสระไว้ด้วยนะอย่างนี้เหรอ
กำลังดีจบด้วยกด subscribe พอ
เหรอ
ขอจบไงก็ได้ให้มันจบด้วย subscribe
ถ้ากูเก่งขนาดนั้นนะ กูไปแต่งเพลงขาย
เร็ว
ดูมึงให้
ข่าวอิสระมา
มึงให้ใจกูมากแล้วก็ให้กูแบบว่าให้กูแต่ง
ไม่ได้คือร้องไม่ได้ไม่ได้ใช่ไหมนี่ดูนี่อ่ะนี่ดู
จากคาบอิสระมา
ชาชาดัชชาดัชชาดัชชาเฮ้
กดแชร์ฝากกดไลค์
กดแชร์
ให้คาบอิสระด้วยนะครับ ให้คาบอิสระด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อย ให้คาบอิสระด้วยนะ ครับ
เฮ้ย สวัสดีลาไปก่อนครับสวัสดีครับเฮียสวัสดีลาไปก่อนสวัสดีครับเหมือนตลกคาเฟ่
ไป
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณนะครับขอบคุณขอบคุณที่ท่านมาหาท่านมาแล้วขอขอบคุณตัวที่ดีกับบูตัวที่กินนะคุณตัวที่ดีก็กินไม่ต้องกินไม่ต้องกินหรอกคุณ
มึงตัดออกนะมึง
ตัวราคาก็แพง